ต่อกันที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะมาปักหมุดนะคะ
ครับ
เพราะว่าจะสร้างอ่างเก็บน้ำแต่ว่าชาวบ้านไม่ยอมเหตุการณ์ก็เลยตึงเครียดแบบนี้ค่ะ
เอากันได้จำไว้ว่านี่นะมันเป็นแบบนี้
นี่คือเหตุการณ์นะคะ ขณะที่ชาวชุมชนวังหีบตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังปิดทางเข้าไปยังชุมชน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ชลประทานฝ่ายปกครองตำรวจตระเวนชายแดนกรมป่าไม้ รวมหลายสิบนายพยายามจะขนหลักหมุดคอนกรีตเขตชลประทานเข้าไปในชุมชน ก็คือเป็นพื้นที่เป้าหมายโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทานค่ะ บรรยากาศเนี่ยตึงเครียด ชาวบ้านนั้นปฏิเสธหนักแน่นว่าไม่เอาโครงการนี้ไม่ต้องมาดำเนินการอะไรทั้งนั้น
ครับ
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาเข้ายื่นหนังสือกับพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งสองท่านแจ้งผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชแล้วว่า ถ้าเกิดว่าพื้นที่มีความขัดแย้ง ชาวบ้านไม่ยินยอม โครงการก็เดินหน้าต่อไม่ได้ชาวบ้านก็เลยตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ที่มาว่าอ้าวแล้วทำไมถึงยังมายืนยันว่าชาวบ้านพร้อมที่จะปกป้องถิ่นอาศัยหลายชั่วอายุคนนี้ด้วยชีวิตของทุกคนค่ะ
ชาวบ้านตรงนี้ไม่ได้เอาแล้วก็ไม่มีวันเอาจนชัวรู้ชัวล้านจนไหลตายจากกันไปจากแผ่นดินตรงนี้เพราะว่า เขาไม่ใช่แก่ปกป้องบ้านเกิดตรงนี้มันคือต้นน้ำมันคือธรรมชาติเราปกป้องธรรมชาติของเราตามสิทธิรัฐธรรมนูญของเรา ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ แต่เติ้นนั้นเติ้นมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมเพราะเขาสั่งไว้แล้วว่าไม่ต้องมากระบวนการนั้นมันจะเดินไปตามลำดับขั้น1 2 3 4 5แต่ลำดับขั้นแรกก็คือเขาบอกว่าให้สร้างความเข้าใจให้ได้ ไม่ให้มีความขัดแย้งก่อนต่ออีดำเนินการใดๆได้เอาแต่ว่าข้อที่หนึ่งมันยังไม่ผ่านตอนนี้ไป3 4 5 6 7ไม่ได้
สมแล้วนะที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านจริงๆเลยนะคะฉะฉานมากชาวบ้านบอกนะคะว่ามีทางเดียวที่จะสร้างได้ก็คือเอาระเบิดมาหย่อนใส่ทำลายทิ้งทั้งชุมชนเลย
ครับ อืม โอ้โฮ
ทั้งคนอาศัยอยู่ให้ตายทุกคนเลยถึงตอนนั้นแหละถึงจะสร้างได้โหนี่เขาเอาจริงมากนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แจงละค่ะว่าต้องทำตามหน้าที่อยากให้มองว่าการพัฒนาก็อาจจะต้องมีผลกระทบบ้างแต่ก็อยากให้ดูผลประโยชน์เป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องที่ว่าที่ไม่ทำแล้วเราจะได้รับความเดือดร้อนคือเราเล่แต่อนาคตข้างหน้ามากว่า ถ้าทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์กับใครแต่ซึ่งโดยภาพรวมเป็นปรือเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าการพัฒนามันต้องมีผลกระทบที่เกิดขึ้น ถ้าเราชั่งใจ แล้วถ้าผลกระทบมากว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็อย่าทำนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าผลประโยชน์มันมากว่าส่วนที่ ผลกระทบที่ได้รับมันถ้าเราควรทำเพราะว่ามันจะเสียโอกาสในการทำแต่ในอนาคตนั้น
เอาล่าสุดนะคะ ฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ล่าถอยไปละ
ครับ
แต่ว่าไปปักหลักอยู่ที่วัดสำโรงห่างจากชุมชนประมาณสัก 10 กิโลเมตร พยายามที่จะประชุมหารือในการเข้าชุมชน เพื่อที่จะปักแนวเขตสร้างโครงการให้ได้ บรรยากาศก็เลยยังไม่ได้เย็นลงนะคะ ยังตึงเครียด แต่ว่าอาจจะตึงเครียดแบบไกลๆออกไปนิดนึงห่างไปสัก
ครับ
10 กิโลเมตรค่ะ แต่ว่ายังทำความเข้าใจให้ชาวบ้านยอมรับเนี่ยยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.